สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พ้อกับจ่ากวางชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องครับ มื้อนี้จ่ากวางเอาตำบักหุ่งนะครับ ใส่กับบักหอยเชอรี่เนาะพี่น้อง ทีแรกว่าสิตำบักหอยเชอรี่อย่างเดียว ก็เลยเอาตอนบักหุ่งใส่นำครับพี่น้อง มันจังสิได้กรอบๆ แกรบๆ แหน่ ผักแกล้มผมบ่ได้มีหลายดอกครับพี่น้อง มีผักบุ้งแหน่ หมากมะระพี่น้อง ขมๆ ตัดเข้าไปกับเผ็ดแหน่ แล้วก็ผักกาดขาว บักแตง อันนี้กะวาดบ่วงคือเก่าครับ ยังบ่เบิดพี่น้องครับ มา มาพี่น้องมา อันมาอยู่ข้างเพิ่นสิตัดไม้หรือใดบ่ครับพี่น้อง เสียงดังแฮงครับ โอ้ เต็มถาดพี่น้องเอ้ย เต็มถาด เต็มถาด อันสงสัยสิตัดไม้พี่น้อง เอาไว้นี่เนาะ ซดน้ำก่อนพี่น้อง จวดพี่น้อง งาม โอ้ ไข่เอาออกครับพี่น้อง ไข่เบา ไข่กับตาครับ เอาออก เบิดเท่านั้นพี่น้อง ทางแซ่บบัด ครับ เป็นหอยเชอรี่เด้อพี่น้อง ทรงสิลุยแน่พี่น้องมื้อนี้ ปึ๊บ หน่วยบ่ใหญ่ครับ ก็เลยบ่ได้แกะตาออกนะพี่น้อง น้ำตำบักหุ่งนี่สิเข้าไปในหอยเลยพี่น้องครับ <laughs> ผมบ่ได้เอาหน่วยใหญ่ปานใดครับ ล้างเปลือกเพิ่นดีๆเด้อพี่น้องจังเอามาตำใส่กัน บ่ต้องไปเสียเวลาจิ้มครับ บ่ต้องไปเสียเวลาจิ้มแล้วก็มาจ้ำน้ำเนาะ อันนี้ออกมากับป้าบเลย เอานี่ออก กรุบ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  น้องเอ้ย แซ่บคัก คงสิบ่เซาง่ายละมั้งพี่น้องเสียง <laughs> คันแม่นมาก็ บ่เสียเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดไม้ ตอนแลงก็เป็นเสียงหยังครับ เสียงหัวกระจายข่าว กันตอนเที่ยงก็สิประมาณนี้ นี่ เอาลุยอย่างเดียวพี่น้อง ได้บรรยากาศแน่อยู่ครับมื้อนี้ ลมบอยๆเย็นๆเนี่ย มื้อเช้าตื่นขึ้นมาทำท่าทำท่าเหมือนสิหนาวเด้อบัดนี้ เหมือนสิหนาวล่ะพี่น้อง ทำท่าทำท่าแล้วครับ <laughs> มา มีพื้นที่แล้วบัด เดี๋ยว กิ้มไว้แล้วก็ซดดูพี่น้อง หั่นแต่หน่วยน้อยๆ ให้พอดีคำครับ ตบก็แปะครับพี่น้อง กิ้ม กิ้มไว้ก่อน กิ้มไว้ อึบ มา ไข่ออก ไข่ออกก่อน มา ซดบาดพี่น้องเอ้ย อันไม้ผมนี่ก็ต้องเป็นไม้คู่เด้อพี่น้อง กันพลาดครับ เนี่ย <laughs> กันพลาด เดี๋ยวจะเสียบพลาด เอา งัดใส่ งัดใส่พี่น้อง ออกมาวะ มาแบบพูนถาดเลยครับพี่น้อง เต็มอาญะ <laughs> เป็นเทื่อแรกมั้งครับพี่น้องที่ตำบักหุ่งใส่กันกับหอยเชอรี่เนี่ย น่าจะเป็นครั้งแรก ลองเบิ่งพี่น้อง บ่ต่างกันหลายครับ กับตำบักหุ่งกินกับบักหอยเชอรี่อะ แต่ว่าหม่องแซ่บมันก็คือน้ำตำบักหุ่งนี่มันสิเข้าไปในตัวหอยนำครับ เลือกเอาตัวที่มันพอดีพอดีครับ ให้เบิดพี่น้อง เอา โอ้ เอาออกแล้วเหลือแต่ตอนบักพริกบาน <laughs> พี่น้อง จวดครับตาหน่าย เหมาะสำหรับสายจวดจ้าดครับพี่น้อง <laughs> ขมตัดนะ แซ่บครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องกินน้ำกันด้วยครับ ก็แล้วเรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้ แซ่บครับ เผ็ดนำเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตำบักหุ่งใส่กันกับหมากหอยเชอรี่หน่วยพอดีคำครับพี่น้องครับ เนาะ โอ้ แซ่บเผ็ดนะครับ โอ้ <laughs> สุดยอดครับ เหลือตั้งแต่บักพริกอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ กะขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ติดตามรับชมจ่ากวงนะครับ ลมวีวีเหรอพี่น้อง ลมเริ่มวีวีแล้ว เริ่มสิหนาวแล้วมั้งพี่น้อง เบิ่งอากาศแล้วเริ่มสิหนาวแล้วเนาะ มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมานี่ทรงสิหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่ติดตามรับชมจ่ากวงมาโดยตลอดนะครับ พบพ้อกันใหม่นะครับ กับจ่ากวงชาแนลนะครับ คลิปหน้าจ่ากวงสิเอากับข้าวกับน้ำหยังมาฝากพี่น้องอีกนะครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เหมาะสำหรับสายจวดจ้าดครับพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ